สวัสดีที่รัก ฉันเพนบลีจากเกาหลี คุณต้องการที่จะรู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการออกเดทในเกาหลี ฉันจะบอกจำนวนเงินที่ใช้ไป วันนี้เราไปที่ย่าน ซองซูดง มีชื่อเสียงมายาวนานและมีอะไรให้ดูมากมายแถวนี้ วันนี้เราจะออกไปทานอาหารเย็นและไปที่บาร์ดนตรีแจ๊สเพื่อดื่มไวน์ ตรงต้นถนนมีร้านดีออน แสงสวยมากเหมือนอยู่ในหนังเลย ต้นไม้และผนังทุกต้นได้รับการตกแต่งด้วยทำให้ฤดูหนาวสวยงามยิ่งขึ้นในกรุงโซล ร้านอาหารที่เราไปชื่อร้านชอย ไดนิ่ง มีทั้งอาหารญี่ปุ่นและพาสต้าสไตล์เกาหลี เรามีซูชิปลาแซลมอนและพาสต้ารสเผ็ด สำหรับ สอง เมนูราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย วอนหรือประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก่อนจะไปแจ๊สบาร์เราเดินเล่นรอบๆถนนกันก่อน เราเข้าไปในร้านชื่อ Munchies and Foodies